เงินยังไม่ค่อยพร้อม จะซื้อบ้าน หรือว่าจะซื้ออพาร์ตเมนต์เอาเป็นว่าจะซื้ออสังหาแล้วกัน เงินยังไม่ค่อยพร้อม จะทำยังไงดีนะคะ ก็ลองหันไปซื้อไปพิจารณา off the plan คือโครงการยังสร้างไม่เสร็จ สมมติว่าคุณอาจจะมีเงินดาวน์ตอนนี้บางโครงการก็อาจจะรับ 5%หรือ 10%ของราคาบ้าน คุณก็วางเงิน deposit ตอนนี้ 5 หรือ 10%แล้วเสร็จแล้วก็คือโครงการเนี่ยมันจะเสร็จอาจจะปีหน้าหรืออีก 2 ปี ระหว่าง 1 ปีหรือ 2 ปีอย่างเงี้ยคุณก็มีเวลาบางโครงการก็อีก 6 เดือนเสร็จนะคุณก็ต้องดูว่าโครงการนั้นน่ะมันเสร็จเมื่อไหร่ ทีนี้ระหว่างที่มีเวลาว่างเนี่ย ช่วงเวลาที่ยังไม่ถึงที่บ้านจะ settle นะคะที่จะรับกุญแจเนี่ยคุณก็มีเวลาที่จะไปหาโบรกเกอร์หรือว่าธนาคารนะคะปรึกษาเรื่องการเงินว่าคุณต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง และในขณะเดียวกันคุณก็มีเวลาข้อ 2 คือมีเวลาเตรียมเงิน เตรียมเงินถ้าเกิดคุณมีเงินเก็บเยอะ คุณพอถึงเวลาที่จะทำเรื่องกู้แบงก์เตรียมที่จะก่อนย้ายเข้ารับกุญแจเนี่ยคุณก็เพิ่มเงินดาวน์เข้าไปอีกทำให้คุณผ่อนต่อเดือนน้อยลง แล้วก็ซื้ออสังหาที่ off the plan ยังไม่เสร็จเนี่ย ตอนนี้อาจจะสมมุติว่าตอนนี้ราคา 600,000 แต่พออีก 1 ปีหรือ 2 ปีผ่านไปอาจจะเป็น 650,000 หรือ 680,000 หรือ 700,000 ส่วนมากแล้วคนที่ซื้อ off the plan พอถึงเวลาย้ายเข้าราคามันขึ้น มันก็เหมือน saving นะคะ อันนี้ก็คือมาฝากถ้ายังไม่พร้อมก็ลองไปพิจารณา off the plan นะคะ วันนี้ฝากแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ